สวัสดีค่ะ วันนี้มีความสุขมากเลยลีกวงมิ้งได้มาเจอกันอีกครั้งหลังจากโควิดนะคะ หลายปีเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากสำหรับบุ๋มเองเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมายกเว้น น้องมาแทน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องกินข้าวก็มีความสุข <laughs> แล้วก็ทุกเพื่อนทุกๆคนเนี่ยก็น่ารักมาก มีของมาฝากกันนะคะ โดยเฉพาะมีน้ำใจมีรอยยิ้มมาฝากกัน บุ๋มก็มีของมาฝากเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือหนังสือที่แปลนะคะจุ้ยหวังเหลาชู แมงมุมสานใยชีวิตมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขกับการอ่าน แล้วก็เรามามีความสุขร่วมกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
จากหลีกวงมิ้งมาเนี่ย40 กว่าปี ก็รู้สึกแม้มีเพื่อนซึ่งอมตะกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ได้เจอกันอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยที่เจอเพื่อนๆลีกวงมิ้งมาทั้งหมด 14 คน เราไม่ได้เจอกันมาเกือบ 5 ปีแล้วค่ะ วันนี้ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ดีใจมากเลย มาเจอเพื่อนๆนานแล้วไม่เจอ นานนานทีเจอกันดีใจมาก
วันนี้ดีใจมากจริงๆเลย ที่แก๊งของเราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หยุดกันไปนานไม่ต่ำกว่า 5 ปีได้ ขอให้ทุกคน ยังมีความรู้สึกดีๆ เหมือนเดิม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยได้มาพบ พี่ๆเพื่อนๆมีความรู้สึกดีๆอ่ะ กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นวันดีนะคะ ที่เพื่อนๆชาวลีกวงมิ้งทุกคนได้มาเจอกัน มิตรภาพของพวกเรานี่ยาวประมาณ 3-40 ปี อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนระลึกถึงเสมอ เราก็ขอให้ทุกๆคนเป็นอย่างนี้ตลอดไป มิตรภาพของเราจะยั่งยืนตลอดไป และขอให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง
เลยวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอเพื่อนๆลีกวงมิ้ง ไม่เจอกัน5 ปีกว่า รู้สึกว่ามันนานมากเลย สงสัยว่าต้องนัดกันให้ถี่ขึ้นกว่านี้ละเพราะว่า <laughs> นานนานเกิน
ขออนุญาตเป็นตัวเสริมนะคะ เพราะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะแต่ดีใจมากค่ะที่มีทีมงานมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมานัดกันทานข้าววันนี้ ขอให้นัดกันบ่อยๆนะคะ จะได้เจอหน้ากัน
ค่ะ
ว่าหน้าตาเราไปถึงไหนกันแล้ว ยังไงขอบคุณนะคะ
ดีใจจังเลยได้เจอทุกคน แล้วเที่ยวต่อไปเนี่ยพวกเขาจะไปร้องเพลงกัน
ประกบกันเราแล้ว
สรุปว่า งานนี้มาเจอกันเนี่ยหลังจากหายไป 4-5 ปี เพราะฉะนั้นต่อจากงวดนี้ไปเนี่ยควรจะรัตนาบอก2 เดือนครั้งหนึ่งแต่ละว่า2 เดือนบางทีอาจจะเร็วไปบางคนอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยสัก3 เดือนขึ้นทุก3 เดือน
งานแต่ง
แต่6 เดือนก็อาจจะนานเกินไปแต่ละว่าทุก3 เดือนเนี่ยน่าจะใกล้เคียง โอเคขอบคุณมาก
มีร้องเพลงใช่ป่ะ